วิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นตัวเหล้าจีนกับน้ำมันงาเดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ สูตรนี้ที่ปู้ให้นะ เป็นสูตรเล็กนะคะ ใครที่ทำร้านอาหารหรือว่าทำขายนะคะ ก็ไปคูณปริมาณเอาเองเด้อ จากนั้นก็จะตั้งไฟนะคะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่ง ที่เราใส่ตัวน้ำมันพืชลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราอบวุ้นเส้นนะคะ ก็ ตัวน้ำมันนะคะจะไปเคลือบตัวเส้นนะคะ ให้เงางามดูน่ารับประทานค่ะ ส่วนน้ำมันงานะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว ให้กลิ่นหอม ให้รสชาติให้กลิ่นหอมอยู่แล้วนะคะ
ในขั้นตอนนี้ใครจะใส่พริกไทยป่นแล้วก็ชวงเจียป่นลงไปด้วยเลยก็ได้นะคะ แต่ปู้ขอแนะนำว่าให้ใส่ตอนปรุงเป็นหม้อจะดีกว่า
บางทีเด็กๆก็ไม่ชอบกลิ่นของพริกไทยแล้วก็กลิ่นของชวงเจียค่ะ เพราะฉะนั้นเราใส่แยกดีกว่านะคะ เนี่ยนะคะ พอเดือดพล่านแบบนี้แล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่สองส่วนผสมสุดท้ายนะคะ เหล้าจีน แล้วก็น้ำมันงาค่ะ
น้ำซอสสูตรนี้นะคะจะได้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ สามารถทำอบวุ้นเส้นได้ประมาณ แปดถึงเก้า หม้อเลยนะคะ พักให้เย็นสนิทค่ะ แล้วก็บรรจุในภาชนะเป็นทัพเปอร์แวร์นะคะ หรือว่าเป็นขวดพลาสติก เก็บแช่ตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาได้นานหลายเดือนค่ะ
เตรียมในหม้ออบนะคะ เตรียมหม้ออบที่เราจะทำอบวุ้นเส้นนะคะ ในนี้ก็จะมีเบคอนค่ะ ขิงแก่หั่นแว่น กระเทียมนะคะ กระเทียมจีนทุบพอบุบๆนะคะ แล้วก็รากผักชี แล้วปูก็จะเติมตัวพริกไทยค่ะ พริกไทยบดกับชวงเจียบดนะคะ อันนี้ถ้าเผื่อมีเด็กนะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หรือว่าใครไม่ชอบกลิ่นนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ แต่ปู้ชอบนะคะ มันเข้ากันกับวุ้นเส้นที่สุดเลยค่ะ นี่ก็เป็นวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะ วุ้นเส้นแห้ง หนึ่งร้อย กรัมนะคะ พอแช่น้ำพักให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ น้ำหนักจะได้เป็นประมาณ สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ อันนี้ก็คือตัวซอสนะคะ ใส่ลงไป เคล้าให้เข้ากันค่ะ โหซอสนี่บอกเลยนะ หอม หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็สองอย่างนะคะ เราจะใส่ไปในอบวุ้นเส้นของเรานะคะ ปู้จะเอาเป็นเต้าหู้ทอด แล้วก็เห็ดออรินจิค่ะ เตานี้นะ เปิดเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ เนี่ยตัวน้ำมันเขาจะออกมาจากเบคอนนะ ก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ตามด้วยเต้าหู้นะคะ สุดท้ายก็จะใส่ตัววุ้นเส้นลงไป จัดการปิดฝาแล้วก็อบนะคะ จนกระทั่งวุ้นเส้นของเราสุกเลยค่ะ วุ้นเส้นของเราก็นุ่มสุกดีแล้วนะ เดี๋ยวใส่ผักค่ะ ปุ้ยจะใส่เป็นต้นหอมกับขึ้นช่ายนะคะ ปิดฝานะคะ อบต่ออีกแป๊บเดียวค่ะ